รีวิวการหาสินค้ามาขายแบบไม่เหมือนใคร ยอดขาย ห้าแสน เอาสินค้าที่ไหนมาขาย ต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับ สวัสดีครับนี่มีเต็นท์ด้วยสัตว์ดูมีเต็นท์อยู่ข้างหลัง อยู่บ้านบ้านบ้านไม่ได้เต็นท์หรอกบ้านกูเองแหละ ข้างหลังเนี่ยนอนเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเสร็จเดี๋ยวก็กลับไปนอน สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่อง ยอดขายห้าแสนเอาสินค้าไหนมาขายดูมีไฟกระพริบด้วยสัตว์นึกว่าร้านคาราโอเกะ ก็จะมาพูดกันเลยดีกว่า คือเริ่มแรกอ่ะ เริ่มแรกก็อย่างที่บอกอ่ะ หามาขายที่ง่ายสุดคือ basic มือใหม่ที่ควรทำคือเอามาจาก Shopee นี่แค่แม่งดูจัดแสงใหม่เป็นสตูดิโอนอกบ้าน แฟแสงมันสวยเหลือเกิน อันแรกอ่ะก็จ้ามานี่แล้ว อันแรกอ่ะเอามาจาก Shopee เออเอามาจาก Shopee เพราะว่า เริ่มแรกผมเอามาจาก Shopee ขาย มันข้อดีของ Shopee คือหนึ่งของไม่ตรงปกแม่งมันส่งคืนได้เว้ยเออ หนึ่งของไม่ตรงปกส่งคืนได้ ข้อสอง มันสั่งทีละน้อยๆได้ คือคุณก็รู้อยู่ เนี่ย คุณก็รู้อยู่ว่า Shopee มันเป็นสังคมแห่งการตัดราคาเออ มันจะเป็นสังคมแห่งการตัดราคาเว้ย เดี๋ยวไม่ใช่นะธุระเยอะ แขวนไม่ได้เลยครับ Shopee มันเป็นสังคมแห่งการตัดราคาเว้ยเออ พอมันเป็นสังคมแห่งการตัดราคา เรา ไม่มีปัญญา คุณต้องคิดให้เป็น ไม่ใช่ไหมเปิดพัดลมก่อน มีพัดลมด้วยสัตว์กูไม่กลัวยุง เออ มันเป็นสังคมแห่งการตัดราคาเว้ยเออ พอมันเป็นสังคมแห่งการตัดราคาปุ๊บ เราไม่มีปัญญาเอาของที่ไปขายด้วยราคาถูก แข่งกันใน Shopee เออ บอกตามตรงแล้วไม่มีปัญญาถึงตรงนั้น นอกจากว่าจะเป็นของแบบของพื้นบ้านของหัตถกงหัตถกรรมอะไรเงี้ยเออเอาไปขายงั้น คนที่ขายดีๆก็ดังนะ แต่ถ้าเกิดคุณคิดจะเอาของไปขายใน Shopee มันก็จะเกิดปัญหาไอ้เหี้ยแม่งเอาของไหนมาขายละ แล้วขายเนี่ยนะมันแบบ มันทำการตลาดยากอะเออ มันทำการตลาดยาก ยาก ทั้งใน Shopee ทั้งใน Lazada แต่ไม่ได้หาว่าทำไม่ได้นะ แต่มันทำการตลาดยาก เพราะว่าเนื่องด้วยแบบแข่งกันด้านราคา แข่งกันด้านอะไรหลายๆอย่างเออ แต่เราก็เห็นแล้วไง เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งนี่หิวข้าว มันแข่งกันด้านราคาแล้วปะในเมื่อมันแข่งกันด้านราคาแล้ววะเราก็ เอาของมันมาขายข้างนอก บางคนบอก อ้าว เอามาขายใน Facebook แล้ว Facebook แล้วคนใน Facebook ทำไมไม่ ทำไมไม่ไปซื้อใน Shopee ไอ้สัตว์ ทุกคน ทุกคนใน Facebook ไม่ได้รู้จัก Shopee นะ ยกตัวอย่างเช่น เหมือนผมไปร้านขายส่ง ผมไปร้านขายส่ง ร้านเหี้ยอะไรวะ มันชื่อร้านอะไรวะก็จ้ามาแล้ว ผมไปร้านขายส่งเว้ย มันมีหน้ากาก เค เอฟ เท่าไหร่วะ เค เอฟ เก้าสี่ สิบชิ้น สิบแปดบาทเออ ตกชิ้นละ หนึ่งจุดแปด บาทเหมือนไม่แพงใช่ป่ะเออ แต่ใน Lazada แม่ง ชิ้นละสิบบาทกล่องละสิบบาทเออกล่องละสิบบาทกล่องนึงมีสิบอันตกอันละบาท ผมมีราคาส่ง แปดบาทเออแปดบาทแต่ผมขี้เกียจขายอะแม่ง ขี้เกียจขายมันแบบ ไม่ใช่แนวเออแล้วสินค้าอะไรตามกระแสอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แนว แต่นี่เห็นป่ะว่า แต่คนก็ซื้อนะคนก็ซื้อสิบแปดบาทเพราะว่าเขาไม่รู้จัก Shopee ไม่รู้จัก Lazada นี่ไงก็เหมือนกันใน Facebook ใน Facebook บางครั้งเขาไม่รู้จัก Shopee ไม่รู้จัก Lazada คุณต้องรู้พฤติกรรมผู้ใช้ก่อนเว้ยตอนตอนแรกเราก็ขายโดยไม่รู้พฤติกรรมเว้ยแต่พฤติกรรม Facebook ก็เป็นพฤติกรรม เป็นมนุษย์โลกที่เรียนรู้น้อยเออ ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีการศึกษาแต่เรียนรู้น้อย คือจะถามแบบ กว้างคูณยาวคูณสูงอะไรอย่างเงี้ยเออ จะเรียนรู้น้อยหรือบางคนแม่งเรื่องมาก บางคนเรื่องมากแบบว่า มีหน้าร้านไหมไอสัตว์กูขายออนไลน์เหี้ยมีหน้าร้านไหม ประกันเป็นยังไงอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ย เจอหนักสุดก็เรื่องมากหนักสุดก็มีการ มันให้ถ่ายบัตรประชาชน มีการพี่เซลฟี่บัตรประชาชนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เพื่อผมจะได้รู้ว่าพี่ไม่โกง กูส่งใบจดทะเบียนการค้าแม่งก็ไม่รู้มันไม่รู้ว่ามันคืออะไรเออเขาไม่รู้หรอกว่าใบจดทะเบียนการค้าคืออะไรเขาจะให้อันเนี้ยกูก็เลยบอกมึงจะซื้อไหมมึงไม่ซื้อกูไม่ไม่ต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดล่าสุดมนุษย์เรื่องมากมันมีอยู่ทุกที่เออไม่ใช่แค่ใน Facebook แต่ใน Facebook มันมีเยอะล่าสุดเว้ยจะซื้อของเว้ย จะซื้อของมีการบอกมาเลย แอดมิน แอดมินก็แคปแชทมาฟ้อง ว่าเนี่ยลูกค้าเขาจะซื้อของ ซื้อของแต่เขาจะขอแกะดูก่อน เขาซื้อของเก็บปลายทางแต่เขาจะขอแกะดูก่อนแล้วก็ตอนแกะ ตอนแกะเขาก็จะถ่ายวิดีโอไว้เพื่อที่ได้สบายใจทั้งสองอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออ คือมนุษย์เรื่องมากอะเออ มนุษย์เรื่องมากแล้วก็ไปไปมามา <laughs> กูกูเห็นกูเห็นทรงแล้วกูบอกว่าไม่ต้องขาย ไม่ต้องขายตอนหลังกูเรื่องมาก ของปัจจุบันนะของของไม่เพียงพอแต่ลูกค้าเออมาถึงจุดหนึ่งคุณต้องเลือกลูกค้าเว้ยเออคุณต้องทำมาถึงอันนั้นเนี่ยแล้วไม่ขายแบบไม่ง้อลูกค้าไง คือเห็นแล้วไอ้เหี้ยมันคงมามาขอกงขอแกะอะไร คือแบบ มันบอกว่าที่มันมาขอแกะเพราะว่าแบบว่าเนี่ยเคยสั่งของทางเน็ตแล้ว เคยสั่งของทางเน็ตแล้วของไม่ตรงปกอะไรอย่างเงี้ยเออไอสัตว์มึง กูรีวิวแทบจะควักไส้ซักพุงออกมารีวิวแบบไม่มีที่ไหนเขารีวิว ควักไส้ควักซูมก็เกิดเป็น มอไซค์นี่ก็แกะ แกะเครื่องยนต์ให้ดูเป็นรถยนต์นี่ก็เปิดกระโปรงรถยนต์ให้ดูดูว่าน้ำมันเครื่องอะไรเทสว่าน้ำมันหนึ่งถังวิ่งได้ขนาดไหนความเร็วขนาดนี้วิ่งได้ขนาดไหนอะไรประมาณเนี้ยคือกูรีวิวละเอียดมาก แต่ มันก็ยังหลอนนะเออลูกค้ามันหลอน ลูกค้ามันหลอนว่า ว่าขอแกะได้ไหม เคยเคยซื้อของ แล้วแม่งไม่ตรงปก กูก็บอกแอดมินว่าไม่ต้องขายให้มันหรอก ไม่ขายบอกบอกไปไม่ขาย เพราะว่าเนี่ย อย่างที่ผมบอกอ่ะ คนที่เคยซื้อแล้วไม่ตรงปกส่วนมาก คนที่โดนหลอกอ่ะ ส่วนมากโดนแต่ของถูก เออ จำคำไว้นะ คนที่ซื้อของออนไลน์แล้วโดนหลอกอ่ะ ส่วนมากแม่งเจอเห็นแต่ของถูกไงเออ เห็นแต่ของถูก อย่างเช่น GoPro เก้า GoPro เก้าแม่งอันละสองพันอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ หรือแม้แต่ล่าสุดมันมีมา มันมาวงการกล้องวงจรปิดแล้วเว้ย กล้องวงการปิดสี่ตัวพร้อมเซิร์ฟเวอร์ฟรีฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์พ่อมึงตาย <laughs> พันเก้า พ่อมึงตายพันเก้า ฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์แม่งก็เป็นพันและพันและ แล้วกล้องวงจรปิดที่อะไรสี่ตัวพร้อมเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไร้สายแบบ เซิร์ฟเวอร์พร้อมฮาร์ดดิสก์พันเก้าแน่นอนมึงซื้อไปมึงโดนหลอกแน่นอนฮาร์ดดิสก์ราคาหนึ่งเทระน่าจะก็พันพันกว่าแล้วเออพันกว่าแล้วฟรีฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทระพันเก้าเฮียแม่งกล้องวงจรปิดสี่ตัวพร้อมเซิร์ฟเวอร์แม่ง เหลือแค่ตัวละเก้าร้อยหรอเอ้ยเหลือแค่เก้าร้อยหรอสี่ตัวเก้าร้อยหารเหลือตัวละสองร้อยห้าสิบไอสัตว์กล้องหรือเครื่องคิดเลข <laughs> คือเนี่ยมันจะตั้งมันจะตั้งราคาหลอกเพื่อที่ ให้คน เขาเรียกว่าอะไรวะเพื่อง่ายต่อเหยื่อมาตกหลุม เพราะว่าถ้าเกิดกล้องวงจรปิดไอ้อย่างนี้ใช่ป่ะตัวถูกสุดก็น่าจะเป็นสองพันเก้า สามพันเก้าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเป็นราคานี้มันคือของจริง สองพันเก้า มันก็มีแหละมันมีแหละแต่ไม่แถมฮาร์ดดิสก์เออ สองพันเก้า มันมีแต่มันไม่แถมฮาร์ดดิสก์ มันก็อาจจะเป็นเกรดแบบกากๆหน่อยกล้องวงจรปิดนี่กูลองมาหลายยี่ห้อมากเลยเออ กูจะทำช่องกล้องวงจรปิดไม่ได้ทำสักที คือมันจะต่างกันด้วยกล้องหลายหลายยี่ห้อมันก็ดีต่างกันเออ อย่างของไอ้เวส เนี่ย อะไรวะ เวสตาแคมเวสตาแคมแบบมึงซื้อมึงต้องดูดีๆเว้ยมันจะมีเครื่องหิ้วกับเครื่องศูนย์เออ ถ้าเกิดเครื่องศูนย์ใช่ปะมันจะราคาแพงกว่าชาวบ้านเว้ยแต่กล่องมันจะเขียนแบบเบอร์ support เป็นศูนย์สองอะไรไว้อะเออ ข้อดีของเครื่องศูนย์คือ มันจะ มันจะเสียเปลี่ยนตัวใหม่อะเออ เสียเปลี่ยนตัวใหม่แล้วมันก็จะไม่เรื่องมากแต่เนี่ยกูซื้อกูไม่รู้ไงเครื่องเครื่องแรกกูซื้อเครื่องหิ้วเว้ย แล้วมันก็เสียแต่มันก็แบบเรื่องมากนิดนึงแบบว่ากรุณา เอาของ ใส่ในกล่องให้เรียบร้อยเหมือนตอนที่ซื้อไปแล้วก็ส่งกลับคืนมาที่นี่มันจะแบบมันจะเรื่องมากนิดนึงอะเออ คือไอสัตว์มันเสียบางครั้งเอาไอสัตว์ถ้าเกิดกูติดตั้งแล้ว กูต้องไปงัดมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออความที่กล้องเสียมันก็เอาแต่กล้องไปแล้วเวลามึงส่งตัวใหม่มึงก็เอากล้องมาเห็นปะการเคลมจะเรื่องมากนิดนึงในสัตว์กูก็เห็นแค่ของถูกแต่รู้จริงๆอะเวสตาแคมมันจะมี official ตัว official ที่เขาขายแล้วมันจะแบบ คือข้างกล่องมันจะเห็นไงว่าจะแบบเป็น เป็นของ มีจะมีเบอร์ศูนย์สองติดอยู่อันนั้นคือเขานำเข้าอย่างเป็นทางการ ถ้าเกิดเครื่องหิ้วมันก็นั่นแหละจะเจอร้านบริการเหี้ยอะไรอย่างงี้ก็มีเลย เนี่ย ก็อย่าง ไม่ใช่ไปไหนต่อวะ เออเออเออมาเห็นปะคือเนี่ยว่าตลาดของถูกอ่ะมันก็จะมีเนี่ยมันจะมีของถูกแบบโดนหลอกโดนหลอกไปเลยอย่าง กล้องพร้อมเซิร์ฟเวอร์พร้อมฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราพันเก้ามันไม่มีหรอกแล้วก็จะมีของถูกแบบ ของถูกแบบ อันนั้นอ่ะเออ ของถูกแบบคุณภาพไม่ค่อยดีมากไอ้สองพันเก้าคุณภาพก็อาจจะไม่ค่อยดีหมากูไปไหนอ๋อหมาอยู่นี่ คุณภาพก็อาจจะไม่ค่อยดีเออไอ้สองพันเก้านะแล้วก็จะมีของถูกที่แบบอย่างไอ้ตัวนั้นน่ะ ถ้าซื้อ ตัว Official มันพันสี่ ซื้อร้านหิ้วมันพันสองมันถูกกว่ากันสองร้อยเออมันถูกกว่ากันสองร้อยตอนแรกกูไม่รู้ไงไอ้เหี้ยกูซื้อปึ่งแล้วมันก็ คือเนี่ยว่า Official มันก็บวกราคาไว้ไว้เคลมมันแหละมันก็บวกราคาไว้เคลมบวกบริการเออแต่เวลาซื้อของอะไรเนี่ยเหมือนเหมือน ถ้าเกิดเนี่ย วิธีเอาใจลูกค้าเงินสูงๆเนี่ยนะคุณต้องมั่นใจให้เขามั่นใจว่าบริการ ว่าของมันตรงปกแล้วก็ แล้วก็มันโอเคเออให้เขามั่นใจ แต่เนี่ยกูทำจนมั่นใจอะแต่มันก็จะมีลูกค้าบางคนเรื่องมากเนี่ยเอออย่างเงี้ย ว่าเคยซื้อของมาแล้วไม่ตรงปกอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ของกูเนี่ยของของกูเป็นคนละของราคาแพงเออ ของนี่หลักพันพันสองพัน ขึ้นเดี๋ยวจะขายกล้องแม่งไม่ได้ขายกล้องแม่งซื้อมาซื้อมาหกตัวพังไปสองโอ้โหแม่งปวดปวดหัวมากเลย เนี่ย ก็คือเนี่ยลูกค้าที่มัน ซื้อของถูกใช่ปะมัน มันโดนหลอกมาเพราะว่ามันเห็นแค่ของถูกไงเออ มันก็ กูบอกว่าเนี่ยมึงเอาไปขายเรื่องมากมึงเริ่มเรื่องมากแล้วมึงจะแกะของดูแล้วก็บอกว่าเคยเจอโกงทำที่กูสอนได้ป่ะบอกว่าลูกค้าที่เคยโกงอย่าไปซื้อให้มัน สักพักถาม ถาม ถามเอาใบจดทะเบียนเออแอดมินขอใบจดทะเบียนกูกูบอกไม่ต้องให้ไม่ต้องให้มันหรอกไม่ต้องขาย <laughs> เรื่องมาก แล้วก็มีการถามว่าทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ด้วยนะไอ้เหี้ยแม่ง คือมันดูความความเรื่องมากของคนความ ความเห็นแก่ของถูกจนประสาทหลอนนะเออ เห็นแบบว่า ขอ ขายในนามบริษัทรายทุนจดทะเบียนอะไรไอ้ชิบหายกูรีวิว กูรีวิวสักขนาดนั้น มึงกูก็แบบ บอกไปว่าหมดหมดเออกูก็บอกแอดมินบอกว่าไม่หมดไม่ต้องขายไอ้เหี้ยนี่แล้วไอ้สัตว์เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือพฤติกรรมของ Facebook ที่แม่งเรื่องมาก เรื่องมาก Facebook อ่ะต้องขายของแบบถูกๆเกรดก็พอใช้ได้ เพราะถ้าเกิดขายของดีใช่ปะมันจะชอบแบบว่าของดีราคาถูกแล้วมันก็เจอหลอกแล้วก็จะมาประสาทหลอนเออของในเฟซนะอะไรประมาณเนี้ยเออ อ่ะมาต่อเพราะว่า Facebook อะเขาเรียกว่าแบบว่าเป็นผู้ที่แบบว่าไม่ค่อยรู้อะไรมากค้นหาไม่เป็นเออค้นหาไม่เป็น เขาไม่รู้ว่าการมีอยู่ของ Shopee มันมีอยู่อะไรอย่างเงี้ย เออ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดค้นหาเป็นนะมึง เนี่ยกูเป็นแบบนักนักซื้อในตำนานเนี่ยรู้ด้วยว่าไอ้เวสตาแคม แม่งมันมี มันมีทั้งแบบ Official แล้วไม่ Official อะไรเงี้ยคือแบบอันนี้มันเป็นทักษะขั้นสูงไม่ได้ขั้นสูงหรอก เป็นความเชี่ยวชาญการซื้อถ้าเกิดคุณซื้อเป็นได้ป่ะคุณก็จะเลือกซื้อของมาขายเป็นเพราะคุณมีความได้เปรียบเออเนี่ยผมได้เปรียบตรงเนี้ย เอามาต่อมาต่อ ก็ซื้อใน Shopee มาขายใน Facebook เออ ซื้อใน Shopee มาขายใน Facebook ซึ่ง ก็โอเค ซื้อ Lazada ก็คล้ายๆใน Shopee แหละ ข้อดีของพวกนี้คือของเสียแม่งมันเคลม มันเคลมให้เออของเสียมันเคลมให้ไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็เจอร้านนะว่าแบบประมาณว่า เคยซื้อมาของแล้วมันเสียแล้วกูว่าเคลมร้านมันก็บ่นๆรอบหน้าลูกค้าไม่รบกวนไม่ต้องสั่งไปสั่งร้าน รบกวนไปสั่งร้านอื่นนะคะพอดีได้กำไรน้อยเอาไอ้เหี้ยเขาของมึงเสียมึงเอากูรู้แล้วก็มันจะเกี่ยวอะไรกับกำไรนงกำไรน้อยของมึงเสีย มึงจะเอาของเสียมาให้กูใช้ก็กูเคลมก็อันนั้นถูกปะล่ะเออ ก็ตอนแรกอะถ้าเกิดมือใหม่ก็หาใน Shopee ใน Lazada เออ เนี่ยเพราะว่าที่ผมต้องล่ายาวผมก็จะมีคนถามว่า แล้วเขาทำไมไม่เอาของใน Shopee หรือ Lazada เอ้ยแล้วเขาจะแล้วคนลูกค้าในเฟซทำไมไม่ซื้อใน Shopee หรือ Lazada เพราะเพราะมันเลือกของไม่เป็นนะเออ เรามีทักษะการเลือกมากกว่า คือโอ้โหแต่ละอย่างในการเลือกมันต้องดูนู่นดูนี่ดูเยอะอะ มันต้องแบบเฉพาะด้านของประเภทสินค้านั้นๆนะเออ อย่างสินค้าที่กูเลือกแล้วแม่งเลือกกี่ทีก็กากก็คือพวกแบบชุดนอนอย่างเงี้ยคือเคยจะขายชุดนอนสั่งมาโอ้โหผ้าโคตรเหี้ยเลย สุดท้ายก็ไม่ได้ขายให้เมียใส่เออ ตัวละสี่สิบบาทชุดนอนนี่เนี่ย แล้วก็จะมีแบบชุดนอนไม่ได้นอนชุดนอนผ้าซาตรงซาตีนอย่างเงี้ยก็เคยคิดที่จะขายแต่ก็ ไม่ได้ขายขี้เกียจขายเออ ขายอย่างอื่นดีกว่า อ่ะ ก็ตอนแรกก็ขายใน Shopee แล้วก็มีอยู่ร้านนึงเว้ยมีอยู่ร้านนึง ซื้อซื้อกับร้านนั้นอก ซื้อจนจนแบบว่า มันมีอยู่ช่วงนึงเว้ยมันลดมันลดราคา flash sale และ flash sale แม่งซื้อได้ไม่เกินห้าชิ้น กูก็ทักแชทไปหาร้านว่า ร้านครับ มันทำไมลดมันทำไมซื้อได้แค่ห้าชิ้นร้านก็บอก flash sale อะไรอย่างเงี้ยเออ และสุดท้ายร้านก็โทรมาหาเว้ย ร้านมันก็ดีมากเลยนะโทรมาบอกว่าลูกค้าจะซื้อเยอะไหมอู้เยอะเยอะชิบหายเลย ลูกมันก็ ร้านก็สร้างสินค้าชนิดใหม่ให้จะได้ไม่ติด flash sale ไงสร้างสินค้าชนิดใหม่ให้แล้วก็ส่งลิงก์มาให้ เออ และพอหลังจากนั้นช่วงที่ไม่ใช่ flash sale ร้านก็ขายในราคา flash sale ให้เอออันนี้เป็นร้านใน Shopee คือ ใน Shopee อะเจรจาดีๆร้านมันลดให้หรือนาฬิกานาฬิกา นาฬิกามันอันละร้อยหกเก้าร้อยร้อยหกสิบร้อยหกเก้าอะไรอย่างเงี้ยนาฬิกานะ อันละร้อยหกสิบร้อยหกเก้า มันก็จะมีร้านโทรมาบอกว่า วันนี้มีโปรนะคะเหลือร้อยสี่เก้ารับไหมคะสั่งสิบเรือนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย ก็กดยื่นข้อเสนอใน Shopee อะไรอย่างเงี้ยคือเห็นว่าเราไม่ต้องไปหา เราได้ราคาส่งคือเราซื้อมันไปบ่อยร้านมันจะแบบ ได้ราคาส่งร้านใน Shopee กูซื้อบ่อยขนาดไหน ถึงกับร้านแม่งส่งไอ้ ควายธนูวัวธนูไม้อะเขาเรียกว่าส่งวัวนำโชคปีวัว ปีที่แล้วปีวัวใช่ละใช่ปะล่ะวัวสีทองอย่างโหอย่างราคาน่าจะเป็นพันอยู่นะเออแต่กูซื้อมันเป็นแสนไอ้เหี้ย เนี่ยอันนี้คือใน Shopee ไม่ต้องไปคิดไกลหรอก แล้วมันก็จะมีบางช่วงที่ใน Shopee มันก็มี ใน Shopee มันจะกูรู้เลยว่ามันจะมีสองสองเจ้าสองอันนั้น เจ้าแรกอ่ะ กูไปหาประวัติมาแล้ว มันเป็นอะไรที่ มันขายแค่ใน Shopee อย่างเดียวมันไม่ขายอันอื่นไอ้เจ้าที่สองมันเป็นยี่ปัวซาวปัว ซึ่ง กูก็ซื้อมาก็โอเคอะร้านนี้ดาวดี ดี แต่ กูอยากซื้อแบบโดยตรงไงกูก็เอากล่องมาอ่านอ๋อบริษัทส้นตีนนี่นะ ผลิตโดยบริษัทส้นตีนนี่เบอร์โทรมันก็ไม่มีให้ ก็ใช้วิชา หาชื่อบริษัท หาชื่อบริษัทแล้วก็ไปหาเบอร์โทร หาเบอร์โทรจนหาได้มา หาเบอร์โทร แล้วก็ โทรไป โทรไปตอนแรกคนรับแม่งก็งงๆอยู่ กูก็บอกสวัสดีครับผม ผมสนใจซื้ออันนี้นะครับพอดีผมซื้ออยู่แล้วแล้วก็ซื้อเยอะแต่แบบ อยากซื้อเนี่ยอยากซื้อแบบ ซื้อราคาส่งอ่ะอยากเป็นตัวแทนนะกูอยากเป็นตัวแทนนี่กูทำไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วสักพักมันก็เออเออ add ไลน์มา add ไลน์มา add ไลน์มาเบอร์นี้เป็นคนแบบเสียงเสียงสำเนียงจีน add ไลน์มาเบอร์นี้กูก็ add ไลน์ไปไว้แล้วกูก็ส่งรูปไปดูเนี่ยครับปัจจุบันผมก็ซื้ออยู่แล้วครับแล้วก็ แล้วก็อยากได้ราคาส่งอ่ะเออซื้อเยอะอ่ะ เพราะว่าซื้อซื้อปีกซื้อปีกแต่ซื้อเยอะก็อยากได้ซื้อราคาส่งซื้อโดยตรงอ่ะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ สักพักเขาก็ดึงดึงเข้ากลุ่มดึงเข้ากลุ่มเป็นกลุ่มแบบ ดึงเข้ากลุ่มของเซลล์อ่ะเออ ก็ดึงเข้ากลุ่มก็กูก็ถามอันนี้ราคาเท่าไหร่ ตอนนั้น ตอนนั้นถ้าเกิดซื้อปีกห้าห้าบาท ใน Shopee ขายสี่สิบห้า กูมาถาม ห้าสิบบาทเอ้ากูงงมากเลย เนี่ยกูงงมากเลยไอ้เหี้ยแม่ง คือใน Shopee สี่สิบห้า Shopee สี่สิบห้าบาท Shopee สี่สิบห้าบาทนะ แต่ แต่กูมาซื้อกับเจ้าที่แม่งนำเข้าเองแม่งขายกูห้าสิบ แล้วกูก็กูก็บอกตรงๆเลยนะเฮ้ยพี่มันทำไม <laughs> ไอชิบหายมันทำไมแพงกว่า มันทำไมแพงกว่ากูซื้อปีกวะอะไรเงี้ย อ่าก็บอกว่า ถ้าเกิดอยากได้ถูกๆก็ต้องซื้อเป็นลูกค้าประจำ กูก็ถามแล้วทำไงถึงได้เป็นลูกค้าประจำครับก็ซื้อบ่อยๆอ่ะ ก็ตอนนั้นกูก็โอ้โหเฮียแม่งมึงมึงดูดิ ใน Shopee แม่งสี่สิบห้าบาทแล้วกูอุตส่าห์ดันด้นหาผู้นำเข้า แม่งมันขายกูห้าสิบบาทเฮียแพงกว่าใน Shopee แต่กูก็ซื้อกูก็ซื้อกูอยากเป็นลูกค้าประจำซื้อมันก็ลดจาก ห้าสิบเหลือสี่แปดเหลือสี่หกเหลือสี่เจ็ดเหลือสี่ห้าตอนตอนสุดท้ายอ่ะมันเหลือสี่สิบบาทเออมันก็ลดเออก็ ก็โอเค ก็เป็นลูกค้าประจำในที่สุดกูได้เป็นลูกค้าประจำแล้ว แต่ตอนหลังสินค้าไอ้เหี้ยนั่นมันก็หมดก็ไม่ได้ซื้อขายกับไอ้เจ้านี้เออ พอมาอีกเจ้านึงพอมาอีกเจ้านึง ก็เออเหี้ยแม่งไอ้เจ้านี้หมดกูไปกูเป็นนกหลายหัวมากเลยไอ้เจ้าแรกหมดไปแล้วเจ้าสองก็หมด เอ้ยเหี้ยแม่งกูอยากได้อีกเจ้าหนึ่งอะมันกูอยากได้อีกยี่ห้อนึงมันดูมัน มาทานอำนาจกัน กูก็ไปหาข้อมูลเลย หาข้อมูล หาข้อมูล คือข้างกล่องมันจะมี ความแตกต่างระหว่างของจีนกับของที่นำเข้าโดยไทยของจีนมันจะไม่ได้เขียนว่าข้างกล่องนำเข้าโดยอะไรเงี้ยแต่เขาเกิดของที่นำเข้าอ่ะมันจะเขียนว่านำเข้าโดยบริษัทนู้นบริษัทนี้กูก็ไปหามาเว้ยกูก็ไปหามา กูมาประจับกูไปนะ กูก็ไปหามาเว้ย นำเข้าโดยบริษัทนี้อ่ะกูก็ไปหาข้อมูลอีก เออได้เบอร์โทรมาไอ้เหี้ย แต่ตอนนี้ไม่โทรโทรไม่ได้ ตอนนี้คือตีห้าครึ่ง กูโทรไปเขาด่าหัวกูแน่นอนเอ้ยเหี้ยเดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ค่อยโทรแต่ก็ลองเอาเบอร์โทรมา add ไลน์ไอ้เหี้ยเอาเบอร์โทรมา add ไลน์ add ปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งไลน์ขึ้นด้วย ยังไม่โทรนะแต่ add ไลน์แล้วก็ กูก็แนะนำตัวสวัสดีครับผม อันนี้แนะนำตัวสวัสดีครับผม SJ88 ไม่ใช่แล้วก็แนะนำสวัสดีครับผมอันนี้ ผมสนใจสั่งซื้อสินค้า จากบริษัทพี่ครับพอดีตอนนี้ผมก็ทำสินค้าอยู่แต่ผมยังไม่เคยซื้อของพี่เลย ผมอยากซื้อของพี่อ่ะเออแต่ผมยังไม่เคยซื้อของพี่เลยแต่ผมซื้อของยี่ห้ออื่นลักษณะคล้ายของพี่อ่ะแต่ผมอยากอยากลองมาใช้ของพี่ดูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ กูทักไปตอนตีห้าแล้วกูก็กินมาม่า กินมาม่าเสร็จกำลังจะนอน มาดูไอ้เหี้ยแม่งตอนหกโมงอ่าน ไม่ถึงหกโมงเลยตีห้าห้าสิบมั้งจำไม่ได้แล้วแต่เช้ามากอ่ะเจ๊แกอ่านไอ้เหี้ย ตกใจมากเลย กูสำลักมาม่าเลยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเจ๊แกอ่าน แล้วสักพักแกอ่านเสร็จแกก็โทรเลยนะไอ้เหี้ย โทรวิดีโอคอลมาเนี่ยน้องๆๆก็โทรคุย แกก็คุยเขาก็ถามว่ากูเป็นใครไงกูเป็นใครมึงเป็นใครสัตว์มึงอะไรเงี้ยก็บอกอ๋อผมทำธุรกิจนี้อยู่ก็ขายปลีกอะไรอย่างเงี้ย ผมจดทะเบียนการค้าอะไรถูกต้องครับพี่ฉันไม่อยากรู้เรื่องนั้นไอ้เหี้ยไม่อยากรู้เรื่องนั้นตอนนี้ซื้อเจ้าไหนอยู่อะไรเงี้ยบอกว่าอ๋อตอนนี้ผมยังไม่เคยใช้ของพี่เลยอะ ผมใช้ของอีกยี่ห้อหนึ่งดูเอออะไรเงี้ยแต่ผมอยากลองใช้ของพี่มากอะเอออีกยี่ห้อนึงของมันไม่ค่อยดีของมันห่วยมันเสียเยอะ ผมอยากลองใช้ของพี่ดูอะไรเงี้ยมันราคาสูงขึ้นมานิดนึงแต่ผมว่ามันน่าจะโอเคเพราะว่าผมก็เคยซื้อปีกมาอันสองอันแล้วมันก็โอเคเออผมก็อยากซื้ออยากรับอะไรอย่างเงี้ยเออ แกก็บอกอ๋อโอเค เพราะว่าที่แกที่แกถามว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ขายอะไรอยู่เพราะว่า กูชอบกูชอบแกตรงนี้มากเลยนะ แกกลัวไปทับรอยกับยี่ปัวไงเออแกตัวไปขายแข่งกับยี่ปัวสมมติ สมมติอะไรเลยวะ สมมติ คลองถมอ่ะ สมมติมันมียี่ปั๊วอยู่ข้างนึงคลองถมแกสั่งของจากเจ๊แกมา แล้ว กูไปซื้อของแล้วก็ไปขายแข่งแถวแถวที่คลองถมไปทับรอยแกกลัวแบบไปทับรอยเนี่ยกูชอบมากเลยนะไอ้เหี้ยแม่ง แกกลัวไปทับรอยกับยี่ปั๊วเดิมอะไรอย่างเงี้ยแกก็ถามว่าอยู่จังหวัดไหนกูบอกอ๋อผมอยู่จังหวัดนี้ครับ แถวนี้มันก็ไม่มีคนขายของเจ๊หรอกผมขายออนไลน์มันไม่น่าจะ ผมขายออนไลน์ครับก็ลูกค้าก็อยู่ทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยเออแกก็ถามมาว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ผมอยู่ต่างจังหวัดครับมันไม่มี อะไรเงี้ยแกแกโอเคแกก็ให้และแกก็ให้ add ไลน์อีกไลน์นึงแกก็ส่ง contact ไลน์อีกไลน์นึงมา เป็นไลน์ที่เป็นไลน์ลูกน้องแต่ก็เป็นชื่อแกแหละ แต่เป็นไลน์ที่กูน่าลูกน้องน่าจะคุยเพราะว่าไลน์นั้นมันเป็นไลน์ส่วนตัวแกอีกไลน์นึงมันเป็นไลน์ลูกน้องมั้งไม่รู้อะ ก็แกก็ add ไลน์แล้วแล้วก็ add ไปแล้วแกก็บอกว่าให้บอกแกบอกว่าคุยกับแกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะแกเนี่ยเห็นปะมันมีการสกรีนคนเข้ามาขายนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าใครจะ add ไปก็ได้นะเออ กูก็ add ไลน์ไปว่าสวัสดีครับพอดีผมคุยกับเจแล้วครับแล้วกูก็ cap ให้ดูได้นี่สัตว์กูคุยกันตั้งสิบห้ายี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย ก็รับของมาขายแต่อีเจ้านี้ดีว่ะเออเจ้านี้แม่งออกใบกำกับภาษีให้ด้วย ออกใบกำกับภาษี แต่ราคามันก็นั่นแหละบวกแต่ก็ดีไงมันต้องไม่ไม่ต้องมาเขียนบิลซื้อไม่ต้องมาเขียนไอ้ใบแทนอะไรอย่างเงี้ยไอ้เจ้าเก่าแม่งจดเป็นบริษัทแต่แม่งต้องมาเขียนใบแทนปวดหัวชิบหายเลยแอดมินกูยังทำอยู่เลยนะ เนี่ยเห็นปะ อันนี้คือตัวอย่างการหาหาของมาขายเว้ย หาของมาขายกูกูผมพยายามจะหาของที่เจ้าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย พอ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 มาเมื่อนี่มาเนี่ยนี่ผม ผมติดต่อไปอีกเจ้าหนึ่งเว้ยแต่ไม่ติดต่อไปตรงๆหรอกติดต่อไปทางเพจเว้ย ผ่านแอดมินบอกว่าสวัสดีครับสนใจเป็นตัวแทนครับผมทำอันนี้อยู่ชูโชว์ยอดคงยอดขายอะไรอย่างเงี้ย มันก็บอกว่าเดี๋ยวติดต่อ หัวหน้าฝ่ายขายให้ค่ะเออ แล้วพอไปสองวันสามวันกูก็ เรื่องนั้นเป็นไงบ้างครับได้เรื่องไหมอะไรเงี้ยเออจะรับผมเป็นตัวแทนมาเขาว่าเดี๋ยวติดต่อแล้วติดต่อกลับค่ะเออกูรู้แล้วอย่างเงี้ยแม่งไม่รับ เห็นไหม มันก็มีทั้ง fail และไม่ fail แต่ไอ้ fail อะมันเป็นเจ้าก็เล่นตัวเจ้าใหญ่แม่งเล่นตัว พูดเลยเจ้าใหญ่แม่งเล่นตัว มันเล่นตัวหรือระบบมันใหญ่เกินหรืออะไรไม่รู้มันเล่นตัวมันถือว่าแบบอันนั้นน่ะ แต่สุดท้ายนี่กูว่าขายแข่งแม่งเลยเออไอ้เหี้ยมันกูขายแข่งกูตีตลาดกูจะตีตลาดแข่งกับอีเจ้านี้ กูจะแบบตบอีเจ้านี้ให้นั้นเลยเออคือเจ้าใหญ่มันมันขายแพงเว้ยมันขายแพงเพราะว่ามัน จ้างดาราดารงดารามาเป็นพรีเซนเตอร์เออครึ่งค่าตัวมันก็แพงและมันมีการทำการตลาด ซึ่งใช้ค่าการตลาดสูงอะเออส่วนของกูเหรอค่าการตลาดกูกินเรียบ กูทำเอง แล้วกูก็จะได้ส่วนของขายราคาก็พอๆกันแหละ เออแต่ค่าการตลาดกูไม่ต้องเสียไงกูทำเองกูมีความรู้การการตลาด Money zero เออค่าตลาดเท่ากับศูนย์ไม่ต้องแทบแทบจะไม่เสียค่าการตลาดเลยอันนั้นโหต้องไปจ้างดาราอะไรอย่างเงี้ยจ้างดารายิง ad โฆษณานู่นโฆษณานี่เหี้ยอะไรเต็มไปหมดแต่กูเนี่ยกูงกค่าโฆษณาเพราะว่ากูเก็บค่าโฆษณาไว้เองไงกูก็จะรวยเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเหี้ยหิวข้าวอะไปกินข้าวแหละ ไอ้สัตว์รถใครมันกลับรถวะนึกว่ามันเป็น ถนน ส่วนบุคคลนี่เนี่ย วันนี้ตัดตัดขนกดจับใหม่เว้ยตัดขนกดจับใหม่ เนี่ยเดี๋ยวไปดู เนี่ย เนี่ยดูกดจับกู ตัดขนใหม่แล้ว หมาแก่ ตัดหญ้าใหม่ด้วยเว้ย เนี่ยหญ้าใหม่ หญ้าเว้ยตอนแรกไม่รู้เว้ยว่ามันแหว่งเว้ยแต่พอตัดแล้วมันก็จะแบบ จะมีหญ้าที่ไม่ขึ้นและหลังๆไม่ค่อยได้รดน้ำเดี๋ยวต้องรดน้ำเพิ่ม เดี๋ยวต้องรดน้ำเพิ่มเออ เนี่ยดูกดจับกู เนี่ยอันนี้ก็เป็นประสบการณ์การหาของมาขายเว้ย ประสบการณ์การหาของมาขายขึ้นปัจจุบัน Lazada ก็ยังขายอยู่พรุ่งนี้ก็จะมี พรุ่งพรุ่งนี้ก็จะมีเก็บปลายทาง Lazada ประมาณ สองหมื่น เออ Lazada ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออ แต่ว่าทำไมสั่ง Lazada เพราะว่ามันมีเก็บปลายทางไงไอสัตว์กูหมุนเงินไม่ทัน เพราะว่าสั่งกับไอ้เหี้ยหมามาขี้ไงวะ หมาไม่ขี้ เพราะว่าสั่งจากไอ้อันนั้นอ่ะมันต้องโอนไปก่อนไงแล้วกว่ามันจะส่งอะไรอย่างเงี้ยเออ Lazada มันก็ของถูกแหละของถูกแล้วก็ดี ก็ Lazada สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สั่งจากผู้นำเข้าสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ส่วนมากสั่งจาก Lazada แหละ พรุ่งนี้ก็น่าจะ สองหมื่น มาลืนก็น่าจะสั่งอีก สองหมื่น อะไรอย่างเงี้ยเออ เพราะว่ามัน มันเก็บปลายทางแล้วมันก็เคลมของห้า ง่ายอะไรอย่างเงี้ย คือขายหลายอย่างแหละขายหลายอย่าง ข้ออีกข้อนึงของ Lazada คือข้อดีคือของมันหมดแล้วมันเข้ามาเรื่อยๆเว้ยเออ แต่ขายสั่งจากไอ้ผู้นำเข้าบางครั้งหมดแล้วมันก็หมดแล้วหมดเลยอะเออหมดแล้วหมดเลยกูเบื่อมากเลย ไอ้ที่แบบว่าหมดแล้วหมดเลยอะ อ่ะสำหรับอันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับอ่ะมาแล้วก็จับเข้าบ้านแล้ว ก็เนี่ยเบสิกง่ายสุดนะมัน มันไม่สำคัญหรอกว่าจะรับของไหนมาขาย มันสำคัญว่าคุณมีทักษะการหาของมากขนาดไหน เออ รับของที่ไหนมาขายมันก็ไม่สำคัญหรอกเห็นป่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะไอ้ที่เอามาจากผู้นำเข้ามันยังแพงกว่า Shopee แต่มันสำคัญที่ทักษะ เออทักษะเรียนรู้เนี่ย กล้องวงจรปิดกูรู้เลยไอ้สัตว์แม่งมันจะมีของเครื่องหิ้วกับเครื่องอันนั้นกล้องวงจรปิดนี่นะเดี๋ยวกูจะไปอันเฮ้ยเดี๋ยวกูจะใครใครใครสนใจก็ เดี๋ยวไปทำไอ้ channel จี จี อี แซด ดีกว่าว่ะ รีวิวกล้องวงจรปิด คนแม่งสน อันนั้นนี่กล้องวงจรปิดนี่นะ กล้องวงจรปิดนี่นะมันมีหลายยี่ห้อ แต่ยี่ห้อเอเวสตาแคมดีคือมันมันมันมีแอปเป็นของตัวเองคือ ไอ โฟร์ เออ ไอ โฟร์ คืออย่างยี่ห้ออื่นใช่ปะไอยี่ห้ออื่นมันก็จะใช้แอปพวก ยู ซี แอปอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแอปกลางๆ บางยี่ห้อยี่ห้อเดียวกันแม่งใช้แอปต่างกันก็มีปวดหัวชิบหายเลย ซื้อมายี่ห้อเดียวกันแท้ๆซื้อมายี่ห้อเดียวกันแท้ๆแม่งไอตัวนี้ใช้แอปนี้กูกูกูจะดูอีกตัว แม่งใช้อีกแอปหนึ่งแต่เวตาแคมคือมันแบบว่า มัน มันใช้แอปเดียวเออใช้แอปเดียว แล้วประกันคือเสียเปลี่ยนตัวใหม่เออแล้วภาพมันชัดกว่าจริงว่ะกูซื้อกล้องตัวแบบห้าล้านเนี่ยโคตรชัดเดี๋ยวว่างๆเนี่ยจะรีวิวให้ดู ตอนนี้แม่งไม่ว่าง รีวิวแบบอันนั้นเดี๋ยวกูจะปั้นปั้น channel กล้อง อ่ะ รีวิวของใช้ปั้น channel รีวิวของใช้ อ่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้อ่ะกดจ้ามานี่แล้วเข้าบ้านแล้ว มา มา มาแล้วกดจ้ามา อ่ะไปละไปอุ้มหมาก่อน